ทุกคนน่ะ นะ คนรักเราก็มีเกลียดเราก็มีแต่ตรงนี้เราผิดทุกคนครอบครัวเขาเพื่อนฝูงเขาเขาก็ ต้องโกรธเรามันเป็นเรื่องธรรมดานะลูกนะ นะ แม่ รักมันเหมือนเหมือนลูกในใหม่มันเคยอยู่กับแม่แม่ก็ยังรักมันแม่ก็โกรธพรนะแม่พูดจริงๆโกรธแต่เนี้ยอีกส่วนหนึ่งส่วนดีแกก็มีแกอยู่ด้วยกันมาแกรักกันมาเข้าใจไหม แต่ช่วงเนี้ยแกไม่ดี มันก็ต้องแยกแยะเข้าใจไหม แต่แม่อยากให้จบงานนี้ก่อนนะ
คือพรเขาอัดอั้นตันใจเหรอคะแม่
ก็แบบว่ากลัวแบบ พวกพ้องพี่น้องแบบ ประนามเขาอะ
แต่ตามจริงเมื่อวานเขาก็มีการยกมือไหว้ขอโทษกับทุกคนแล้ว
ใช่ค่ะ
จากเมื่อวานเนี่ยก็คือทุกคนให้อภัยเขาก็ให้เขามาร่วมงานศพได้ตามปกติใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะใช่ แต่แม่ก็คิดว่าก็ตรงนี้ก็น่าจะให้เขาร่วมไม่จบนะ เพราะแม่ก็รู้จักทั้งสองฝ่ายก็ไม่ใช่แม่พรแท้ๆแล้วก็ไม่ใช่แม่ใหม่แต่ก็เป็นที่เขานับถือกันแต่ก็อยากให้เรื่องนี้ให้มันจบแบบง่ายๆแบบแค่นี้แหละก็ไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นเพราะถ้าพรผิดจริง ไทม์ไลน์อะไรที่ขึ้นมาถ้าตำรวจนั่นมาพรก็ต้องรับกรรมตรงนี้ นะคะแต่ความรู้สึกนะ ความรู้สึกแม่คิดว่าพรคงไม่มีส่วนร่วมที่จะให้สามีเขาตายหรอก
ค่ะ
นะ ที่ใจแม่คิดนะใช่ไหมพร
ใช่แม่ หนูไม่ได้ทำ หนูไม่รู้อะหนูไม่รู้จริงๆอะ
หนูไม่รู้ว่ามันจะไปฆ่าใช่ไหม
เฮ้ย
อย่างเมื่อวานเราก็ได้ระบายทุกอย่างออกมาหมดแล้วเนาะพรเนาะ วันนี้เป็นวันแรกเพราะว่าทุกวันเนี่ยพรกลั้นน้ำตามาโดยตลอดแต่วันนี้มันเก็บไม่อยู่ใช่ไหมคะ
หนูรู้สึกผิดกับเขา ที่หนูเป็นต้นเหตุให้เขาเป็นแบบนี้
เราอยากบอกอะไรกับเขาคะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่
ขอโทษ ขอโทษจริงๆ ขอโทษ
เราอยู่กับเขามาสิบเจ็ดปีใช่ไหมคะ เรา จำได้ไหมว่าเขาดูแลเรา อะไรยังไงบ้าง
เขาดูแลดีทุกอย่าง อยากกินอะไรก็พาไปกิน อยากไปไหนก็พาไป ไม่สบายก็คอยเช็ดตัวให้
เขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดเลยไหม
รองจากพ่อก็คือเขา ที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ หนูขอโทษ
ค่ะ วันนี้เราอยากบอกอะไรกับเขาอะคะ วันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ลาเขา
ว่ารักป๊า ว่ารักป๊าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ว่าขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา จนทำให้มันเป็นเรื่องแบบนี้ ขอโทษ
ก่อนที่เขาจะหายตัวไปเราได้เคลียร์ใจกับเขาไหมคะ
เราไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ เราไม่ได้เคลียร์ใจกัน ยังหอมแก้มกันอยู่เลย
กับคุณแม่เขาเราก็ได้มีการเข้าไปขอโทษหรือยังคะ
ยังค่ะ
แต่เราตั้งใจไหม
ค่ะ
ว่าเราจะขอโทษ
ค่ะ
เราถ้าเจอคุณแม่เราอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่ของใหม่บ้างคะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษ ที่เป็นเมียที่ไม่ดี ขอโทษที่ทำให้เป็นสาเหตุให้ลูกเขาต้องมาจบชีวิตแบบนี้
จริงจริงๆก่อนหน้านั้นเรามีระแคะระคายว่าทางคุณกิตเขาจะรู้เรื่องเรากับพี่ใหม่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย
แปลว่าพรก็รู้สึกผิดที่เราชักชวนกิจมาใช่ไหมคะ ในส่วนเรื่องนี้เราอยากบอกอะไรกับกิจไหม
ไม่อยากบอกอะไรค่ะ ไม่อยากนึกถึงหน้ามันด้วยซ้ำ
เหมือนกิจเขาก็แบบเหมือนแบบก็โกรธเราค่ะว่าเราก็โกโกหกกิจว่าไม่มีสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
โกรธแล้วมันฆ่าคนคนหนึ่งได้เลยอะค่ะพี่ ฆ่าหนูดีกว่าไหมอะ เพราะหนูเป็นตัวต้นเรื่องอะ
ถ้าจะฆ่าคนฆ่าตัวเราดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าย้อนไปได้เรายังอยากจะแบบรู้จักคนชื่อกิจไหม
ไม่ค่ะ
แปลว่าวันนี้บทเรียนทั้งหมดอะเราก็รู้แล้วว่าใหม่คือผู้ชายที่ดีที่สุดในชีวิตเรา
ใช่ค่ะ
อยากบอกอะไรกับเขาเพิ่มไหมคะก่อนที่จะอำลากัน
คิดถึง คิดถึงมาก ๆ เลย คิดถึง คิดถึงมาก ๆ เลย
หลังจากนี้เราคิดว่าเราจะทำยังไงต่อพี่พร
ก็ให้มันเป็นเรื่องตามกฎหมายค่ะ ถ้าหนูผิดหนูยินยอมรับกฎของกฎหมาย แต่หนูยืนยันว่าหนูไม่มีส่วนรู้เห็นใด ๆ ทั้งสิ้น หนูไม่รู้ หนูไม่เกี่ยวข้องใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ
ในเรื่องของกฎหมายหลายๆคนมองว่าเราไม่ได้เกี่ยวนะคือแบบต้นเหตุมันคือเพราะเราเป็นใหม่เลยทำให้พี่ใหม่ก็ต้องเสียชีวิต
หนูขอโทษที่หนูประพฤติตัวไม่ดีค่ะ หนูยอมรับในเรื่องชู้สาวค่ะ แต่หนูยืนยันว่าหนูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าสามี หนูไม่ได้ทำค่ะ หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เราพร้อมไหมคะที่จะดำเนินคดีตามกฎหมาย
พร้อมค่ะ
เราอยากให้กิจได้รับโทษยังไงคะ
ก็ให้เป็นตามกฎหมายไปเลยค่ะ อยากให้ถ้ามันไม่ประหารก็ให้มันติดคุกไปตลอดชีวิต
เราจะไปเยี่ยมเขาไหม
ไม่ค่ะ
โอเคนะคะ
แล้วในส่วนก่อนหน้านี้เงินประกันที่พี่ใหม่ทำเราอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มไหมคะในส่วนเรื่องนี้
หนูพูดไปหมดแล้วค่ะพี่ หนูพูดไปหมดแล้วค่ะพี่ หนูอธิบายไปหมดแล้วค่ะ แม้กระทั่งกับแม่เขาหนูก็เป็นคนอธิบายหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
จริงๆมีตรงไหนอยากจะชี้แจงให้สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเราได้เข้าใจเราเพิ่มขึ้นไหมครับ
ไม่ค่ะพี่ หนูผิดก็คือผิดค่ะ หนูยอมรับผิด ส่วนที่หนูผิดหนูยอมรับผิดค่ะพี่ หนูไม่ชี้แจงค่ะพี่ คนผิดก็คือผิดค่ะพี่
อยากจะขอโอกาสกับทางสังคมหน่อยไหมคะ
หลังจากเรื่องนี้มันจบ
พรแน่ใจนะว่าพรน่ะไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการฆ่านะ
แน่ใจค่ะแม่ แน่ใจที่สุด แน่ใจมากๆค่ะแม่ หนูบอก
พี่คะ คือแน่นอนว่าเราไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แต่ประสบการณ์ครั้งเนี้ยค่ะ มันจะบอกอะไรกับสังคมได้ไหมคะ ในฐานะที่พี่โดนมาแบบเนี้ยเต็มๆ
ความซื่อสัตย์ค่ะ ความซื่อสัตย์ที่มีกับครอบครัวควรมีค่ะ ถ้าเรามีความซื่อสัตย์มากพอต่อให้ใครดีเท่าไหร่เข้ามามันก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ ขอให้คดีของหนูมันเป็นอุทาหรณ์สำหรับชีวิตคู่หลายๆคน ให้มันจบที่เรื่องคู่ของหนู
แม่ก็ไม่มา อันนี้เป็นแบบว่าใหม่เคยอยู่กับพี่แล้วก็พรนี่อยู่ใกล้ๆบ้านกันบ้านน้าทำแล้วก็
แล้ว
สนิทกับครอบครัวพี่
ทางสังคม
อันเนี้ยพี่อ่ะ
เราจะแบบ
อยู่ทั้งสองฝ่าย
ว่าให้ทาง
แต่อันเนี้ยมันเคลียร์ได้เพื่อไม่ให้เขาทะเลาะกัน
เขาจัดการเลย
เราไม่ยุ่ง
ถูกไหม ให้มันจบงานผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะ
หนูไม่อยากได้เงินแฟนแบบนี้
ผิดว่าไปตามผิดพวกพี่ก็ไม่ว่าอะไรแบบ ขอให้แต่เขารับผิด แต่เขารับผิดเราก็ดีใจนะตรงนี้ที่เขารับผิดนะเออ
อยากอยากให้คุยกับพี่ทีที่ที่เรายืนยัน
ต้องรู้อ่ะเราผิดเราก็ต้องว่าไปตามนั้นนะคะ
คือเรายืนยันว่าในส่วนเรื่องเงินเราไม่ได้ยุ่ง
ไม่ยุ่งอะ
แม่ไม่ได้
ให้แม่เขาไปจัดการ
ไม่ได้เข้าข้างที่นั่งเนี่ย
หนูไม่ได้อยากเงิน
ที่นั่งเนี่ยจังหวะหนูเข้ามาก่อน
หนูไม่อยากได้เงินแฟนแบบนี้ หนูอยากให้เขาอยู่กับหนูอะ
แม่แม่ไม่อยาก
เราพอรู้ไหมว่าเงินประกันของใหม่เขา
ไม่รู้ค่ะ
เราไม่ทราบ
ไม่ทราบค่ะ
ต่อจากนี้ก็คือเราให้เขาจัดการ
แม่ไม่ได้เข้าข้างแม่เป็นกลาง
ค่ะ
หมดแล้วเนาะ ในเรื่องเงิน ถึงข้อที่
เพราะว่าน้องสาวเขาบอกว่าให้หนูไปยืนยันความบริสุทธิ์ก่อนแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ค่ะ
แม่ไม่ได้เข้าข้างเขาไม่ได้เข้าข้างพรแม่เป็นกลางระหว่าง
เขาพูดแค่นี้ค่ะพี่
เพื่อน
หนูก็จะสู้ในความบริสุทธิ์ของหนูว่าหนูไม่ได้ทำหนูไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ระหว่าง ที่พ่อแม่ แม่ต้องเป็นกลางนะคะไม่ใช่ว่าเข้าข้างพรหรือว่าเข้าข้างทางฝ่ายใหม่
จากที่เราได้เคลียร์ใจกับ คุณแม่ของใหม่เรา
ฝ่ายใหม่ตอนเนี้ยเสียใจมากครอบครัว
สภาพจิตใจเราดีขึ้นหรือยังคะ
ไม่ดีค่ะ
เขานะคะเพราะพรทำอย่างนี้แต่ทีเนี้ย
หนูคิดถึง
เรื่องมันเป็นไปแล้วในเมื่อเขาหลับผิด
เพราะเราก็ยังรู้สึกผิด
หนูรู้สึกผิดอยู่ในหัวใจตลอด
แล้วอ่ะ นะ ตรงเนี้ย
มันมันทำใจยากไหมพี่พรในการที่จะต้องมาวันนี้
ยากค่ะ
ก็รู้ก็
เพราะแบบ
หนูอยากมาทุกวันอยู่แล้วค่ะพี่ทุกๆวันหนูก็ทำใจยากทุกวันอยู่แล้วค่ะพี่
ก็เพิ่งจะรู้เนี่ยเพิ่งจะรู้ รู้ตอนตอนใหม่ไปเนี่ยตั้งแต่
แต่แค่วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายอะที่ร่างเขาจะจะอยู่อะ
วันสองวันแรกว่า ไม่น่าเรื่องยาเสพติดน่าจะเป็นเรื่องชู้สาว เพราะเพื่อนใหม่ก็จะพูดกันเพราะแล้วก็จะมีพินโยก็จะพูดตลอดว่า
ขอบคุณนะพี่พี่ขอโทษด้วยนะคะขอโทษทุกคนด้วยนะ
แม่ พอมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแม่นะ ใหม่เล่าให้ผมฟังใหม่มีหลายครั้งแล้ว
อยากจะขอ ขอโอกาสอะไรสังคมไหมครับพี่พรหลังจากที่เรื่องนี้มันจบ
มันจะใช่เหรอแล้วพอมันจะใช่
หนูไม่ขอโอกาสค่ะ หนูผิดหนูผิดไปหมดทุกอย่างแล้วแล้ว
แต่ในเมื่อพรก็รับแล้วก็คงจะใช่
แต่เรายังต้องใช้ชีวิตต่อไป
หนูยอม หนูก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปค่ะ
ตรงนี้ใหม่ไม่รู้เรื่องเรื่องนี้นะคะหมายถึงว่าทุกคนที่ผ่าน